ผมไม่ได้มาบอกนะครับว่าคุณต้องฟังผมนะครับแต่ถ้าเกิดฟังแล้วมีประโยชน์มันก็สมควรฟังครับแล้วถ้าผมมาพูดแล้วไม่มีประโยชน์ผมก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ปศุสัตว์บ้านเรานะครับ มันมีสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งก็คือ ยอมแพ้ ยอมรับชะตากรรมยอม หมดเงินหมดทองหรือยอมเป็นหนี้เป็นสิน และเป็นลูกจ้างต่อไปสองครับสู้ คำว่าสู้เนี่ยต้องสู้ให้ถูกหนทางนะครับเรายินดีที่จะยืนเคียงข้างพี่น้องเกษตรกรนะครับมิสเตอร์เกษตรครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่าวงการปศุสัตว์บ้านเราเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมเรื่องของราคาได้เราต้องยอมรับนะครับว่าอาหาร ของสัตว์ทุกประเภทขยับราคาขึ้นมา หนึ่งหรือสองรอบสิบบาทยี่สิบบาทหรือสามสิบบาท ต่อกระสอบก็ต้องยอมรับครับเพราะว่าค่าน้ำมันขึ้น ค่าโลจิสติกขนส่งวัตถุดิบขนส่งอาหารสำเร็จรูปมันก็ต้องขึ้นตามครับถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นนี่คือกลไกของการตลาดครับสิ่งที่เราทำได้นะวันนี้เราจะทำอย่างไรให้วัตถุดิบในท้องที่เราในพื้นบ้านเรานะครับสามารถที่จะนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสัตว์ทุกประเภทครับกินอาหารอยู่ที่ธาตุห้าหมู่เหมือนกันอาจจะเริ่มต้นด้วยโปรตีนครับโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุและคาร์โบไฮเดรตมนุษย์ก็เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้การทำอาหารสัตว์ด้วยตัวคุณเองคุณสามารถทำได้และเราในนามของชุด AddinG Protein ครับเรายินดีที่จะมาร่วมกันเสวนาพูดคุยเพื่อการปรับปรุงอาหารสัตว์ที่ดีขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนะครับได้มีความรู้ในการทำอาหารสัตว์เพิ่มเติมด้วยตนเองโดยที่เราไม่ได้ลืมอาหารสำเร็จรูปซึ่งมีนักโภชนาการอาหารสัตว์เขาคำนวณค่าทุกอย่างไว้แล้วนะครับแต่เรานำมาใช้ร่วมกัน สมมุติว่าวันนี้ สัตว์กินอาหารอยู่ที่หนึ่งตันนะครับคุณซื้ออาหารอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนั่นคือคุณต้องใช้เงินหนึ่งตันเนี่ยคุณต้องใช้เงินซื้ออาหารสำเร็จรูป สองหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถลดต้นทุนลงได้ครึ่งหนึ่งคือทำอาหารด้วยตัวคุณเองโดยกระบวนการ AddinG Protein แล้วใช้วัตถุดิบในพื้นบ้านที่เรามีนี่แหละครับเริ่มต้นจากธัญพืชที่ใกล้มือคุณที่สุดราคาถูกที่สุดนะครับและหาง่ายที่สุดครับไม่จำเป็นต้องทุกช่วงฤดูกาลครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้จากกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทถ้าเกิดเราสามารถทำได้ อยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสิบบาทหรือสิบห้าบาทไม่เกินนี้เท่ากับคุณลดต้นทุนลงอีกกิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาทถูกต้องไหมครับนี่คือความจริงนะครับณวันนี้ถ้าเกิดคุณรู้ค่าของอาหารสัตว์คุณจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับอาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มในบางจุด แต่นั่นคือการลงทุนครับไม่ใช่การเสียเปล่าการลงทุนคือต้องหวังกำไรเพราะฉะนั้น วันนี้ชุด AddinG ProteiN เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือการลงทุน เครื่องมืออัดเม็ดอาหารคือการลงทุน เครื่องมือตีป่นคือการลงทุน เครื่องมือสับละเอียดคือการลงทุน แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากลงทุน มันก็มีทางออกอีกหลากหลายครับ อย่าลืมนะครับ เรามาร่วมกันสู้เพื่อความสำเร็จของวงการปศุสัตว์ประเทศไทยครับ
เกษตรหน้าดำ เนื้อตัวเหม็นโคลนสาบควาย จะปลูกยังไง ต้นรักก็กลายเป็นแห้ว
ทุ่งนาโดยบ่าวเอกมงคลขี่จักรยาน